สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็มาหาของกินอีกแล้วพี่น้อง มารีวิวกับข้าวอีกแล้วพี่น้อง ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมขาประจำนะ มีของหวาน ของแห้ง มีน้ำเต้าหู้ มีหลายอย่างให้เลือกนะพี่น้องนะ ของหวานก็มี หนมปังก็มี โอวัลตินก็มี กาแฟก็มีนะพี่น้อง เขียบหมูก็มีนะ มีหลายอย่างให้เลือกพี่น้อง อยากทานเมนูไหนก็เลือกตามสบายเลยพี่น้อง ผัดกะเพราก็มีนะพี่น้อง ทอดไส้กงไส้กรอกก็มีนะ น้ำพิงน้ำพริก ไปแล้วพี่น้อง ไปกินของหวานก่อน